ฮัลโหล ฮัลโหล ครูจ๋าพาเรียนมาแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูจ๋าพาพวกเราทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยค่ะนะคะซึ่งพื้นฐานก็คือมาจากการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานหลักนะคะโดยที่เราก็จะเริ่มจากอะไรคะสองไปแปดไปสิบแปดไปสามสิบสอง ขึ้นและทำไมคะลูกลงบันไดกันนะคะโดยที่ค่ะนะคะในตัวของขึ้นและลงบันไดเนี้ยอันนี้คือระดับพลังงานหลัก n เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับสอง n เท่ากับสาม สี่ ห้า ไปเรื่อยๆ ถูกไหมทีนี้ในส่วนของการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยนั้นนะคะเรามาดูแผนภาพการจัดเรียงกันยังจำได้อยู่ไหมถ้ามีแผนภาพ n เท่ากับหนึ่งถึง n เท่ากับหกเราก็จะเริ่มจากการเขียนแผนภาพก่อนเนาะออร์บิทัลแรกที่เราเจอคือ S เสมอนะคะเราก็เขียนลงมาเลยค่ะ S ทั้งหมดไป P ค่ะทุกคนฝึกเขียนอันนี้ให้ติดมือนะนะคะเข้าห้องสอบจะได้เขียนได้ค่ะ P ไป D ค่ะ D แล้วค่อยไป F กันนะคะทุกคน F แล้วถ้ามีอีกออร์บิทัลหนึ่งเป็นออร์บิทัลอะไรอ่านะคะทีนี้ในส่วนของการจัดเรียงอิเล็กตรอนนั้นเราจะไม่จัดแบบแนวนอนแบบนี้ไม่ใช่เราจะจัดแบบแนวทะแยงมุมทุกคนหยิบไม้บรรทัดขึ้นมาค่ะขีดเส้นทะแยงแบบนี้ค่ะนะคะโดยที่เส้นแรกนะคะก็จะผ่าน หนึ่ง เอส เส้นที่สองไป สอง เอส ค่ะเส้นที่สามไป สอง เอส ไปเอ้ยขออภัย สอง พี ไป สาม เอส สาม พี ไป สี่ เอส สาม ดี ไป สี่ พี ไป ห้า เอส นะคะ สี่ ดี ไป ห้า พี ไป หก เอส ค่ะแล้วก็ สี่ เอฟ ห้า ดี หก พี เจ็ด เอส แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะทีนี้พอได้แบบนี้แล้วค่ะนะคะเรามาดูซิตัวอย่างวันนี้มีอะไรมาให้พวกเราเล่นบ้างค่ะจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยแล้วเปลี่ยนเป็นระดับพลังงานหลักพร้อมทั้งบอกหมู่และคาบโอเคไปเริ่มกันเลยค่ะนะคะการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยนั้นเราก็จะดูที่อะไรเอ่ยตัวเลขอะตอมเลขอะตอมนะคะก็จะบอกอะไรลูกปกติแล้วเลขอะตอมจะบอกโปรตอนโดยทั่วไปค่ะถ้าอะตอมเป็นกลางโปรตอนก็จะเท่ากับอิเล็กตรอนนั่นหมายความว่าถ้าเลขอะตอมเป็นสี่นะคะเราก็จะเริ่มจากอะไร หนึ่ง เอส สอง นะคะ หนึ่ง เอส สอง ค่ะไป สอง เอส สอง กันนะคะ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง จัดเรียงระดับพลังงานย่อยเสร็จแล้วเปลี่ยนเป็นระดับพลังงานหลักทำยังไงเอ่ยตัวเลขหน้าเหมือนกันเอาเลขข้างบนมาบวกกันบังเอิญนะคะตัวนี้มีแค่ตำแหน่งเดียวก็คือสองค่ะนะคะระดับพลังงานที่สองมีกี่อิเล็กตรอนเอ่ยมีสองอิเล็กตรอนนะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสอง สองนะคะบอกหมู่ตัวไหนบอกหมู่เวเลนซ์อิเล็กตรอนบอกหมู่จำนวนระดับพลังงานบอกค่ะจำนวนระดับพลังงานก็คือ n เท่ากับหนึ่ง n เท่ากับสองหรือนับได้เลยว่าหนึ่ง สองนะคะนั่นก็คืออยู่หมู่ หมู่หนึ่งที่ไหนล่ะ หมู่อะไรลูก เวเลนซ์อิเล็กตรอนเป็นหมู่สองคาบสองจ้านะคะอ่ะไปดูกันที่ P ค่ะ P สิบห้า สิบห้า ก็เริ่มจาก หนึ่ง เอส สอง ไป สอง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สอง พี หก ไป สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง เท่าไหร่แล้วลูก สิบ ยี่สิบ เฮ้ย ยี่สิบเลยเหรอ <laughs> ไปไหนกันนี่นะ สาม พี สาม จ้า ทุกคนครูจะไปแล้วนะคะ อ่ะ สิบห้าแล้ว ยุบให้เป็นระดับพลังงานหลักก็จะเป็น สอง ไปอะไรลูก แปด ค่ะนะคะ เลขหน้าเหมือนกัน เห็นไหม เอาเลขบนมาบวกกัน เลขหน้าเหมือนกัน เอาเลขบนมาบวกกัน ได้เป็น สอง แปด และ ห้า ค่ะ นี่คือ สอง แปด ห้า หมู่ ห้า คาบ สาม นะคะ อ่ะ ไปต่อกันที่ ซี เอ ค่ะ ซี เอ เริ่มจาก หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก ได้ยัง หก ได้แล้วนะคะ สี่ เอส สอง อ่า ยี่สิบ แล้วนะคะ ระดับพลังงานหลักก็คือ อ่า สอง แปด แปด และ สอง นั่นเองทุกคน อืม เขียนไป สอง แปด แปด สอง หมู่ สอง คาบ สี่ ค่ะนะคะ และตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย สามสิบสอง มาเริ่มกันค่ะ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ เหลืออะไรเอ่ย ลงท้ายด้วย สี่ พี เท่าไหร่ลูก สามสิบสอง อ่ะ ลงท้ายด้วย สี่ พี สอง เพราะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ และ สามสิบสอง เอ๊ะ แล้วจัดเรียงเป็นระดับพลังงานหลักได้ยังไงนะ นี่ไง สอง ไป แปด ไป แปด บวกอีก สิบ ด้วยนะทุกคน ระดับพลังงานที่สาม เห็นไหม หนึ่ง สอง สาม ที่ สอง บวก หก บวก สิบ เป็น สิบแปด นะคะ แล้วก็ สี่ เพราะฉะนั้นนี่คือ สอง แปด สิบแปด สี่ หมู่อะไรคะ หมู่ สี่ คาบ สี่ ค่ะ นะคะ อาร์ บี รูบิเดียม บังเอิญรูบิเดียมตัวนี้มันทำไมคะ ติดไอออนบวก บวกก็คือเอาออกไป หนึ่ง ค่ะ ลบออกไป หนึ่ง จาก สามสิบเจ็ด เหลือ สามสิบหก มาเริ่มกันนะคะ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง สาม ดี สิบ และ สี่ พี หก เนาะ ครบไหม เช็คดิ อ่า สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามสิบหก โอเค ทีนี้จากการจัดเรียงอิเล็กตรอนในระดับพลังงานย่อยนะคะ เปลี่ยนเป็นระดับพลังงานหลักใช้หลักการเดิมก็คือ สอง แปด ระดับพลังงานที่สามมีกี่ที่ลูก หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ ก็คืออะไรคะ สิบแปด ค่ะ ระดับพลังงานที่สี่มีแปด แต่ตัวนี้สังเกตค่ะ เนื่องจากว่าเขาติดไอออนบวก การที่จะคิดหมู่และคาบเราจะต้องกลับไปที่สถานะเดิม เดิมคือ สามสิบเจ็ด ถูกไหม เพราะฉะนั้น สามสิบเจ็ด มันจะต้องเป็นอะไรลูก สอง แปด สิบแปด แปด และหนึ่ง นะคะ คำตอบข้อนี้ต้องเป็นหมู่ หนึ่ง คาบ ห้า ไม่ใช่หมู่ แปด คาบ สี่ โอเคไหมอ่ะ ไปกันต่อนะคะ จงจัดเรียงอิเล็กตรอนระดับพลังงานย่อยแบบสปินอิเล็กตรอน สปินอิเล็กตรอนคืออะไร สปินอิเล็กตรอนนะคะ ก็คือเจ้า S P D F โดยที่ S เขามีกี่ที่ว่าง หนึ่ง ที่ว่าง P มี สาม ค่ะ D มี ห้า และ F มี เจ็ด ค่ะ อ่า แบบนี้ โดยที่แต่ละตัวสปินคือตัวหนึ่งสปินขึ้นตัวหนึ่งสปินลงค่ะนะคะ ก็คือนั่นหมายความว่า หนึ่ง ที่ว่างบรรจุอิเล็กตรอนได้ สอง ตัว โดยที่เราอ่ะสามารถที่จะเขียนแบบหัวลูกศรแบบครึ่งหรือแบบเต็มก็ได้ อ่า ไปกันค่ะนะคะ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยี่สิบเอ็ด เราจะสปินอิเล็กตรอนได้อย่างไรนะคะ ก็เริ่มจากระดับพลังงานอะไรเอ่ย ต่ำสุดเสมอคือ หนึ่ง เอส ค่ะลูกนะคะ หนึ่ง เอส คือมี หนึ่ง ที่ว่าง หนึ่ง เอส ไป สอง เอส สอง เอส ไป สอง พี สอง พี มี สาม ขีดเขียนให้ครบนะคะ สอง พี ไป สาม เอส ค่ะ สาม เอส ไป สาม พี สาม พี ไป สี่ เอส และอะไรเอ่ย ปิดท้ายด้วย สาม ดี ค่ะทุกคน จากนั้นเช็คค่ะ ด้วยการบรรจุอิเล็กตรอนของเราทีละ อ่า ออร์บิทัลนะคะ เริ่มจาก หนึ่ง เอส ค่ะ หนึ่ง สอง สอง เอส สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สังเกตไหม ออร์บิทัล P มี สาม ที่ว่าง ครูจะกระจายก่อนแล้วค่อยเข้าคู่นะ เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า นะคะ สาม เอส สอง ค่ะ สาม พี หก ค่ะ นะคะ สี่ เอส สอง และ สาม ดี หนึ่ง เนื่องจากว่ามี ยี่สิบเอ็ด ตัวนะคะ ไปกันต่อที่ ซี อาร์ ค่ะลูกนะคะ ซี อาร์ ยี่สิบสี่ เพิ่มจากเดิมมาเท่าไหร่ เพิ่มจากเดิมมา สี่ ตัว ดังนั้นระบบเดิมเลยนะคะ อ่า ครูจะให้ตัวเองง่ายขึ้น <laughs> ด้วยการ ทำไมคะ Copy ค่ะ แล้วก็เพจค่ะลูก อ่า เราจะ Copy เพจนะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มค่ะนะคะ อ่า ทีนี้เนื่องจากว่าเขามี สี่ ตัวนะคะ ยี่สิบเอ็ด แล้ว ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เอ๊ะ ถูกไหมนะทุกคน สาม ดี กับ สี่ เอส มันทำไมกันนะ ออร์บิทัลนี้เขาสามารถที่จะซ้อนเหลื่อมกันได้นะคะ กระโดดจาก สี่ เอส ไปใส่ สาม ดี แล้วการจัดเรียงนี้จะทำให้ตัวอะตอมเขาเสถียรขึ้น จึงกลายเป็น สี่ เอส หนึ่ง และ สาม ดี ห้า นะคะ ซี อาร์ ชอบแบบนี้มากกว่านะ อย่าลืม ซี อาร์ กับ ซี ยู นะคะ ในคาบที่ สี่ ของโลหะ Transition ค่ะ ตัวพิเศษของเรา ถัดไปไปที่ ไอ เอ็น สี่สิบเก้า ว้าว นะคะ สี่สิบเก้า เยอะเหมือนกัน แต่งานนี้เราจะเติมที่ สี่ เอส สอง นะคะ สาม ดี สิบ ค่ะ จุกๆไปเลย สาม ดี ต่อไปเป็น สี่ พี ค่ะลูกนะคะ สี่ พี หนึ่ง สอง สาม นะคะ สี่ พี เท่าไหร่คะ สี่ พี หก เติมไปเลยค่ะนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สี่ พี แล้วไป ห้า อะไรลูก ห้า เอส นะคะ ห้า เอส หนึ่ง ค่ะ เออ ห้า เอส สอง สินะคะ แล้วก็ยังไม่จบค่ะนะคะ ห้า เอส แล้วไปต่อที่อะไรเอ่ย C อะไรคะลูก ซี ดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ ซี ดี สิบ ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ๊ะ ไปเท่าไหร่แล้วนะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สามหก สามแปด สี่สิบ สี่สอง สี่สี่ สี่หก สี่สิบแปด เหลืออีกหนึ่งตัวจาก สี่ ดี ก็ต้องไป ห้า พี อ่ะ ขอเขียนตรงนี้นะ ห้า พี ค่ะ P มี สาม ที่ว่าง ขีดให้ครบนะ ถึงแม้ว่าเราจะใส่ลงไปเพียงแค่หนึ่งตัวก็ตามนะคะ จบแล้วสำหรับการสปินอิเล็กตรอน จากนั้นมาดูว่า เอ๊ะ นะคะ เขาถามว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนต่อไปนี้มีเลขอะตอมเท่าใด ถ้าเขาถามหาเลขอะตอมนะคะ นั่นก็คือให้เราเอาตัวเลขข้างบนมาทำไมกันได้เลย บวกกันได้เลยค่ะลูกนะคะ สอง สี่ และ สิบ ข้อนี้ตอบได้อย่างง่ายดายว่า เลขอะตอมเป็น สิบ ค่ะ แต่ ตัวของ เอ อาร์ นะคะ สี่ เอส สอง เราต้องรู้ให้ได้ว่า เอ อาร์ เลขอะตอมเป็นเท่าไหร่นะคะ ใครที่จำได้นะคะ หนูจะรู้ว่า เอ อาร์ เลขอะตอมเป็น สิบแปด เค อาร์ เป็น สามสิบหก นะคะ เอ อาร์ แล้วทำไมลูก สี่ เอส สอง นะคะ สิบแปด บวก สอง เป็น ยี่สิบ ค่ะนะคะ และ เค อาร์ สามสิบหก นะคะ สามสิบหก บวก สอง เป็น สามสิบแปด บวก เก้า นะคะ เป็น สี่สิบเจ็ด ค่ะ เราก็จะได้เลขอะตอมออกมาแล้วนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เขาถามว่าจงทำเครื่องหมายถูกหน้าข้อถูกและเครื่องหมายผิดหน้าข้อที่ผิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเช็คทีละอันเลยแหละว่ามันถูกหรือเปล่า หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง สอง พี หก สาม เอส สอง สาม พี หก สี่ เอส สอง และ สาม ดี ห้า อันนี้คือเป็นไปตามระบบ ระบบไหนล่ะ ระบบนี้ไงของเรานะคะอ่าถ้าเป็นไปตามระบบนี้ หนึ่ง เอส สอง สอง เอส สอง พี สาม เอส สาม พี สี่ เอส แบบนี้นะคะ มันก็ถูกยังถูกต้องแล้วนะคะสำหรับข้อ สิบสอง ส่วนข้อ สิบสาม นะคะ เด็กๆคะการจัดเรียงแบบ สิบสาม สิบสี่ หรือข้อ สิบ ข้อ สิบเอ็ด เนี่ย เราเรียกว่าการจัดเรียงแบบใช้แก๊สเฉื่อยเป็นโครงนะคะ โดยที่การที่ตัวที่อยู่ในวงเล็บมันจะต้องเป็นอะไรลูกแก๊สเฉื่อย แต่ อาร์ เอ แก๊สเฉื่อยไหม อาร์ เอ no อาร์ เอ ไม่ใช่แก๊สเฉื่อย ดังนั้นข้อนี้ทำไมเลย ผิดเลย แก้ให้ถูก ถ้าแก้ให้ถูกก็ต้องเป็นอะไรคะ R N แล้ว เอ๊ะ หลัง อาร์ เอ็น เนี่ยเป็น เจ็ด เอส จริงหรือไม่นะคะ เราก็ต้องไปทบทวน อ่ะครูจะใช้พื้นที่นี้ในการทบทวน เขียนไล่ลงมาเลยค่ะ ตั้งแต่ เอช อี ฮีเลียม เอ็น อี นีออน เอ อาร์ อาร์กอน เค อาร์ คริปทอน เอ็กซ์ อี ซีนอน อาร์ เอ็น เรดอน โอ จี โอกาเนซอน นะคะอืม เอช อี ค่ะนะคะ อยู่คาบที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และ เจ็ด นะคะ เมื่อสักครู่เราดูที่ เอ อาร์ เอ อาร์ อยู่คาบที่ สาม แล้วหลังเครื่องหมาย เอ้ยไม่ใช่ หลังตัว เอ อาร์ ค่ะ ก็ต้องเป็นคาบถัดไปก็คือคาบ สี่ นั่นเอง เพราะฉะนั้น เอ อาร์ อ๋อ อาร์ เอ็น นะคะ ลูกไม่ใช่ เอ อาร์ อาร์ เอ็น คือตัวที่ หก และนะคะ ดังนั้นหลังเขาก็ต้องเป็น เจ็ด เอส ค่ะนะคะอ่าดังนั้นข้อนี้ไม่น่าจะถูกและเนาะนะคะ ต้องเป็น เจ็ด เอส สอง ค่ะ เจ็ด เอส แล้วไปอะไรต่อไป ห้า เอฟ ค่ะ โดยที่ F ของเราบรรจุได้ตั้งเท่าไหร่คะลูก สิบสี่ นะคะ ไปเรื่อยๆ ห้า เอฟ แล้วไปอะไรไป หก ดี ไปตามสเต็ปนะคะอ่าได้ตรงจุดที่ผิดแล้ว จากนั้น เอ อาร์ เมื่อสักครู่เราพูดไปแล้วว่าหลัง เอ อาร์ นะคะ เป็นเลข สี่ ถูกไหม หนึ่ง สอง สาม ดังนั้นหลัง เอ อาร์ เป็นเลข สี่ เอ๊ะ เหมือนจะถูกเลย แต่ทุกคนเห็นไหม นี่คืออะไร สี่ เอส แล้วไป สี่ ดี จริงไหม สี่ เอส เราอยู่ตรงนี้ค่ะ สี่ เอส แล้วเราวิ่งมาที่ไหนคะลูก นี่คือ สาม ดี ต่างหาก นั่นหมายความว่าถ้าเรา สี่ เอส สอง แล้วจะต้องตามด้วย สาม ดี แต่ข้อนี้ สี่ เอส แล้วตามด้วยอะไรคะ สี่ ดี ดังนั้นจึงถูกหรือผิด ผิดค่ะ การที่จะแก้ให้ถูกก็ต้องเป็นด้านใน เอ อาร์ ถูกแล้วนะคะ ตามด้วย สี่ เอส ก็ถูกแล้ว แต่ถ้าจะให้ถูกต้องเป็น สาม ดี สิบ สาม ดี แล้วต่อด้วยอะไรเอ่ยนะคะ ก็ต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะครบกับเจ้าตัวของอิเล็กตรอนนะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ครูจะพาทบทวนนะคะสำหรับคนที่จะเตรียมตัวสอบ ขอให้ได้คะแนนเต็มนะ